สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับ ChinChom Chanel วันนี้เราอยู่ในเกม Dinosaur Online นะครับ ผมเพิ่งมาเล่น เอาตัวอะไรดี อืมผมว่าเอา raptor กว่า ไปเลย เอาสีอะไรดี โอ้สีดำชอบ ตั้งชื่อว่า ChinChom Chanel นี่เขาจะได้รู้ว่าผมได้มาเล่นเกมนี้แล้ว ไปเลย โอเค โฆษณาเหรอ ไม่ดู ไม่อยากดูโฆษณา อู้ อันนี้ อะไรเนี่ย อันนี้คือปุ่มเดิน อันนี้คือปุ่มอะไร กระโดด อันนี้อะไร ฮะ อะไร ลองกด อ๋อกะ ตรงนั้นเลยนะ เพื่อนกำลังกินอย่างอร่อยเลย กินด้วย เพื่อนเรากินด้วย อะไรอ่ะ เอาดู กินยังไง อ๋อ เข้าไป เพื่อนยา อะไรนะ เราต้องล่ามัน เราต้องลากมัน ฮะ ธงมันแดง มันหมายความว่าไหน อ๋อ เอ้า ตัวนี้แหละ กัด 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 เอ้า ทำไมมันไม่เป็นไรเลย เลือดไม่ลดด้วย เอ้า เดี๋ยวทำไมบางตัวเลือด อ๋อ มันบอกว่าเผ่าพันธุ์เดียวกันหรือไม่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน แล้วทำไมคนนั้นเขาเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน โดยที่เขาเป็นเผ่าอื่น แต่มันก็ไม่ใช่เผ่าที่อยู่ในที่ที่ต้องเลือกด้วย งง อ้าว เพื่อนลากได้ยังไง อ๋อ กด กดโจมตีใกล้ๆ อันนี้ก็จะลาก เพื่อนเอามา เราจะลาก เอา อะไรเนี่ย พาไปไหน อู้ นั่นอะไรนะ อู้ คาโน่ เพื่อนกำลังกัดอยู่เลย กัดด้วย กระโดดกัดได้ไหม ไม่ได้อะ ไหนลองอีกครั้ง จริงด้วย กระโดดกัดไม่ได้ โอ้ย นี่แน่ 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 เมื่อไหร่จะตายเนี่ย แล้วก็ไม่ยอมมาช่วยด้วย นี่แน่ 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 เมื่อไหร่จะตายเนี่ย
ไม่เห็นหลายวันนะ
นี่ โอ้ย นี่แน่
ไม่เป็นไร
เสียงดังไปไหม ดูใน YouTube ท่านผู้ชมก็ดูแล้วดูว่ามันเสียงดังไปไหม เผื่อใครไม่ได้ยินเสียง
ไม่เห็นตรงไหน
เสียงในเกมหรือว่าเสียงผมเลยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค กินก่อน เอาเลยมาก
ของมี เก็บของเลย เออ
อร่อย เมื่อไหร่อู้ ผม level up แล้วนี่ เอาหมด
ดูดูไง
อู้ เต็มเต็ม เพื่อนกินด้วย
ครับ
อย่า อย่าลากให้เรากินด้วย โอ้ย ปิดยังไงอ้อกดนี้ปิด เพื่อนกินด้วย อย่า อู้ เรียบร้อย
ก็ว่ามาทำไม ไม่เห็นหลายวัน เป็นอาทิตย์เลยนะครับ
เอาเพื่อนมา เพื่อนไม่กินหรอ อ้อ เพื่อนเป็นสัตว์กินพืชนี่ เอาหมดแล้ว เอากระเด็นหรอ ดีกว่าหมด คาโน่ มาให้กินสักทีฝูงแรปเตอร์พร้อม เตรียมรับ พร้อมตั้งรับสิ เตรียมรับคืออะไร เพื่อนกินด้วย ใครเรียก ว้าว เพื่อนฉันขอกินส่วนหางนะ อย่ามาแย่งนะ อย่ามาแย่ง นี่แน่ลากเลย ไม่ให้กินย่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เพื่อน เอ้า เฮ้ย เขาทำไมต้องกดก่อนด้วย นี่ หักคอเลย เย้ อือ ฮ่าฮ่า เป็นไง เยอะ ช่วยด้วยทำไมทุกตัวต้องมาลุมกินฉันด้วย <laughs> มาเพื่อนเอามาให้กิน แย่งไม่ได้ ใครเรียกเนี่ย ว้าว อู้ เอาอู้
เองไม่ได้กิน
ติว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 
กินแรง
อะไรเขาจะฆ่าคาโนเสร็จเนี่ยผมจะได้ไปกินเฮ้ย นั่นแหละเพื่อนสู้เขา คาโนเมื่อไหร่จะตาย รู้อยู่ว่ามันเสี่ยงถึงชีวิตแล้วทำไมต้องเข้าไป อู้ ตายแล้วโอ๊ย
อะไรนะ
เหมือนผม ฆ่าตัวนั้น เหมือนผมแบบเหมือนก็ฆ่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะแต่ผมคือ สาเหตุที่ผมไม่ไปฆ่ากับเขาด้วยสาเหตุหนึ่งก็คือ ผมไม่อยาก
ไม่รู้
ไม่อยากเสี่ยงตาย สาเหตุที่สองก็คือผมอยากให้ดาวมันขึ้น
ว่าคนทำไม
จากที่เลเวล โอเค ขึ้นเป็นเลเวลสามแล้วเลเวลสามต้องสามดาวโอเค ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืม
โอ้ยจะเอา
กดไลค์กดแชร์
จับมือ
และกด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย